สวัสดียามเช้าครับ แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ของครูนกเอี้ยงนะครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 11 นะครับ พฤหัสที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มีประเด็นอีกแล้วนะครับ เราโดนกัดโดนแขวะอีกแล้วนะครับ สำหรับ YouTube ของครูนกเอี้ยงนะครับ เรามาคุยกันเรื่อง เราควรเลี้ยงปลาอะไรดีนะครับ เราควรเลี้ยงปลาอะไรร่วมกับปลาคาร์ฟดีนะครับ พอดีเมื่อคืนนะครับ ก็เลยได้ไปเจอนะครับ ช่องของคุณวิลลี่นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสเอามาแชร์ เอามาถก แล้วก็เอามาหักล้าง เอามาเสริม เอามาหนุนข้อมูลของตัวเอง แล้วก็ประเด็นกระทู้ที่อยู่ในคอมเมนต์ใต้ YouTube ของครูนกเอี้ยงนะครับ นั่นก็คือ จริงหรือเปล่า โม้หรือไม่นะครับ ที่เราเลี้ยงปลาเงินปลาทอง แล้วมันรอด แล้วมันเจริญเติบโต แล้วมันอยู่ได้นะครับ ในบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ครูนกเอี้ยงขอยืนยันว่าจริงนะครับ เพราะว่าปลาตัวนี้นะครับ ปลาเงินปลาทองตัวนี้นะครับ อยู่กับครูนกเอี้ยงมาเกือบจะ 1 ปีแล้วนะครับ เกือบจะ 1 ปีแล้วนะครับ เกือบจะ 1 ปีแล้วนะครับ แล้ววิวัฒนาการของนางก็คือโตนะครับ โตแบบ ก็ดูสิครับ ดูขนาดนางนะครับ ดูขนาดนางนะครับ ใหญ่กว่ากำปั้นมือครูอีกนะครับ ซึ่งนางมาตั้งแต่ตัวเท่าหัวแม่มือนะครับ ครูนกเอี้ยงก็ดูในคลิปของคุณวิลลี่แล้วนะครับ จากพี่อ้วนแล้วนะครับ เขายืนยันว่าปลาเงินปลาทองนะครับ ปลาทองสามารถเลี้ยงร่วมกับปลาคาร์ฟได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีคุณไม่ควรเลี้ยงปลาอะไรปนกับปลาคาร์ฟเลยนะครับ เพราะว่าเวลาปลามันป่วย เวลาปลามีปัญหามานะครับ ด้วยว่าประเภทของปลานะครับ ด้วยว่าประเภทของปลาแล้วนะครับ มันมีขีดจำกัดในการรับยาไม่เหมือนกัน โดสของยาไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือข้อเสี่ยงนะครับ แต่ถามว่าเลี้ยงได้ไหม เลี้ยงได้นะครับ ปลาอื่นก็เลี้ยงได้ นี่ครูนกเอี้ยงก็ยังมีนี่ไง ปลาฉลามน้ำจืดหรือปลาอะไรก็ไม่รู้ แต่อยู่ในตู้ปลาเขาเรียกว่าปลาฉลามน้ำจืดนะครับ แล้วก็ปลาสุมาตา ปลาสุมาตาในบ่อนี้ก็มีนะครับ แต่ก่อนก็มีปลาอะไรอ่ะ ปลาเสือหัวตออยู่ด้วย นี่นางก็อยู่มานะครับ อยู่มาตั้งแต่ครูนกเอี้ยงมีบ่อเลยนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลยืนยันว่าปลาทองก็อยู่ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วนางก็โตด้วยนะครับ แต่ก็มีประเด็น คุณนกเอี้ยงต้องใช้คำว่ามัน คือเขาเข้ามาแขวะเรา เพราะว่าเขามา เขามาอะไรอ่ะเขามาจิกกัดด่าเราใน คลิปก่อนหน้านี้คือครูนุ้ยเอาปลาใหม่มาลงแล้วไม่กักโรคแล้วมันจะแล้วมันต้องตายแน่นอนเสลอแน่นอนครูนุ้ยก็มีข้อมูลมาหักล้างแล้วว่า มันก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่มันจะติดเชื้อแล้วก็ตายทั้งบ่อแต่ครูนุ้ยยังทำให้มันไม่ตายได้อะครูนุ้ยยังมีวิธีแล้วมันก็อยู่ได้มาเนี่ย2 อาทิตย์จะเข้า3 อาทิตย์แล้วนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ประเด็นปลาเงินปลาทองเขามาคอมเมนต์กับครูว่านะครับ มันอยู่ด้วยกันได้ยังไงเพราะว่า ผมเลี้ยงมาเนี่ย ปลาผมเนี่ยปลาคาร์ฟผมเนี่ยมาไล่กัดหางมาไล่กัดวุ้นปลาเงินปลาทองใหญ่เลยแล้วมันก็ไม่รอดสุดท้ายแล้วน้องปลาก็ตายนะครับคุณก็ดูสินะครับ ปลาคาร์ฟของผมกับปลาเงินปลาทองนะครับ มันไล่กันไหมมันกัดกันไหมนะครับนางก็อยู่ของใครของมันนางก็อยู่ร่วมกันดีแล้วปลาทองของครูเนี่ยกลายเป็นปลานำฝูงเสียด้วยซ้ำไปปลานำฝูงก็คือปลาที่พาเพื่อนมากินหัวอาหารพาเพื่อนเพื่อนคือใครเพื่อนก็คือปลาคาร์ฟครับปลาคาร์ฟเห็นไหมครับแล้วนางก็เจริญเติบโตหางของนางก็ยังสมบูรณ์วุ้นของนางก็สวยนะครับไม่มีปลาตัวไหนเลยนะครับ มาตอดมากัดนะครับมาแทะนางเลยนะครับอาจจะเป็นความบังเอิญด้วยอาจจะเป็นด้วยว่าปลาที่อยู่ในบ่อเนี่ยเขาปรับพฤติกรรมเข้าหากันแล้วนะครับก็เลย ครูนุ้ยยังไม่ได้คิดว่าครูนุ้ยยังเก่งแต่มันอาจจะเป็นความโชคดีของครูนะครับ แล้วมันก็รอดมานะครับ คือความผิดพลาดของคุณมันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นกับบ่อของเราทั้งหมดนะครับแต่ก็มันก็เป็นข้อมูลสากลทั่วไปนะครับข้อพึงควรระวังข้อพึงควรรู้นะครับแต่บังเอิญนะครับสถานการณ์ระบบนิเวศในบ่อครูมันเป็นแบบนี้มันอยู่ได้แล้วจะทำไม นะครับ ก็แชร์กันสิครับแบ่งปันกันนะครับแต่ ครูมีความรู้สึกว่า วิธีการสื่อสารวิธีการคอมเมนต์ของคุณมันประหลาดมันไม่สุภาพนะครับ มันไม่สุภาพเลยนะครับเห็นไหมครับปลาเงินปลาทองของครูนะครับมันอยู่ได้แล้วคุณดูสิมันมีปลาตัวไหนไล่แทะไล่กัดไล่เล็มไล่ตอดมันไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับครูนุ้ยยังขอยืนยันว่าปลาเงินปลาทองอยู่ร่วมกับบ่อปลาคาร์ฟได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีจะดีกว่า นะครับแต่นี่มันบังเอิญมันมีมาแล้วมันก็โตแล้วนะครับมันเห็นไหมครับนางย้วยย้ายใหญ่เลยนะครับสะบัดตูดสะบัดก้นสะบัดหางสวยมากแล้วนางก็ดูมีความสุขนะครับ และอะไรเอ่ย คือพอนางมีตัวเดียวแล้วนางไม่ได้กินหัวอาหารแบบเม็ดเล็กๆที่เป็นหัวอาหารสำหรับปลาทองหรือปลาตู้แล้วเนี่ยนางมากินหัวอาหารร่วมด้วยกับหัวอาหารปลาคาร์ฟนะครับคุณลักษณะคุณสมบัติเกล็ดหางวุ้นสีนะครับดีขึ้นเยอะเลยนะครับดูสิครับดูสิ ครับก็มีประเด็นแค่นี้เนาะมาแลกเปลี่ยนกันครับบอกเล่านะครับ